ไหนดูซิหน้าตาเหมือนกันไหมเนี่ย ไหนดูหน่อยดิ โอ้เหมือนกันเหรอ เหมือนกันเหรอลูก หน้าตาเหมือนกันเหรอเราเนี่ย สวัสดีครับทุกคน กินนมเสร็จแล้วสามทุ่มแล้วก็ยังไม่นอนนะคะ วันนี้ติดไอ้นี่ครับสติกเกอร์หัวหอม ให้สดชื่นสดชื่นใช่ไหมหนู นอนดมกลิ่นสดชื่นเลยวันนี้เนี่ย ทำไมยังไม่นอนอยู่เนี่ยยังตาแป๋วอยู่เลยแสนดี ไม่ง่วงเหรอลูก อยากเล่นเหรอ เอฟ ซี ถามหาแล้ววันนี้ไม่เห็นน้องแสนดีเลย อืมคุณพ่อไปส่งวิปู่นี่ครับแล้วก็ กลับมาก็สี่โมงมานอนพักสองชั่วโมงแล้วก็เข้าตลาดต่อนะครับ ไปซื้อของ นะครับมาไว้ ทำอาหารให้คุณแม่นะครับ ก็กลับมาก็ทุ่มสองทุ่มแหละนะครับก็ นมให้แสนดีกินนะครับกินข้าวแล้วก็กลับเข้ามาลูกก็ยังดิ้นไปดิ้นมาอยู่เลย ไหนดูชี้ อือหือเตะผ้าห่มเก่งจังเลย หนูเตะผ้าห่มเก่งจังเลยลูก อืม แสนดีมองเห็นหรือยังฮะ ฮะ มองเห็นหรือยังลูก ลูกมองเห็นหรือยังคะ มองเห็นหรือยัง อืมหลายคนคิดถึงแสนดีวันนี้คุณแม่ไม่ได้ถ่ายคลิป หนูลงเหรอลูก คุณแม่ก็ยุ่งนะดูแลหนูคนเดียววันนี้นะ พี่เลี้ยงก็มานะแต่ว่า พี่เลี้ยงไม่ได้ให้เข้าใกล้นะวันนี้พี่เลี้ยงไม่สบาย น้องดุกดิกไม่สบายเลยไม่ได้ให้เข้าใกล้เนาะ หนูก็นอนอยู่ในห้องทั้งวันเลยใช่ไหมลูก เย็นอากาศมันร้อนข้างนอกก็นอนอยู่ในนี้ทั้งวันเลย ใช่ไหมแสนดี ดูเท้าดูเท้าโอ้ ถีบเก่งเกิน <laughs> หนูหนูหนูจะถีบออกทำไมเนี่ยฮะ หนูไม่หนาวหรอ หนูร้อนเหรอ หนูจะถีบออกหนูร้อนเหรอฮะ อืมหนูจะถีบออกหนูร้อนเหรอลูก เนี่ยชงผม ไหนดูซิหน้าตาเหมือนกันไหมเนี่ย ไหนดูหน่อยดิ โอ้เหมือนกันเหรอ เหมือนกันเหรอลูก หน้าตาเหมือนกันเหรอเราเนี่ย ไหนดูเหมือนตรงไหน เหมือนตรงไหนแสนดีเหมือนตรงไหน หนูสวยกว่าเยอะเลย หนูเห็นไหมหนูหนูมองออกไหมหนูเห็นไหมหนูเห็นตัวเองหรือยังลูก เห็นตัวเองไหมเนี่ยมองดิมองชิ เห็นไหม เหมือนเหมือนมองเห็นเลยหนูมองเห็นเหรอลูก หนูมองเห็นเหรอคะ หนูมองเห็นเหรอ หนูมองเห็นเหรอลูก นี่มาทักทายก่อนนอนนะคะทุกคนอาแสนดีมาทักทายก่อนนอน นี่มีหัวหอมปักอยู่ในอก เนาะหัวหอมปักอยู่ในอก สดชื่นเลยวันนี้เนี่ย สูดกลิ่นหัวหอมทั้งคืนเลยนี่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ทักเข้ามานะครับถามหา น้องแสนดีวันนี้ไม่เห็นเลย วันนี้ไม่เห็นแสนดีเลยครับ มีครับเอาลงให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายเลย บ๊ายบายแสนดีบ๊ายบายเลย บ๊ายบายแบบนี้นี่ก็ คนสวย <laughs>